EP15 หวยซอง2ตัวบนหางเดียว ถูกมาแล้ว5งวดติด สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC มาพบกันเช้าวันที่ 15 สิงหาคม 2567 สำหรับวันนี้แอดมินจะลงชุดวิเคราะห์หวยซองเลขเด่น2ตัวบนเหลือชุดเดียว ถูกมาแล้ว5งวด โดยทีมงานได้คัดจากหวยซองที่ลงในช่อง EP ก่อนๆไปแล้ว ในคลิปนี้จะนำมาวิเคราะห์เหลือ2ตัวรางวัลที่1หรือ2ตัวบนค่ะ เด่นสุดหางเดียวเท่านั้น ก่อนจะไปรับชมก็ขอกำลังใจคนละ1ชอบ1แชร์ให้กับทีมงานกันก่อนเหมือนทุกครั้งนะคะ มาดูแนวทางสถิติที่ผ่านมาค่ะ จากงวด 16 พฤษภาคม หวยซองที่ถือว่าแม่นสุดๆในเวลานี้ที่ทุกคนตามหาให้เลขเด่น2ตัวบน 16 ชุด เอาซองเซียนไก่และซองอู่มาตัดหาเลขชน มีเลขชน 05 09 15 19 84 85 83 ตัดด้วยเลขเด่น10หน่วยใบเขียวเด่น9เหลือเลข 09 19 กลับตัวด้วยจะได้ 09 90 19 91 ตัดด้วยเด่นหลักหน่วย 0 2 8 ได้เลข 90 หางเดียว ผลรางวัลออก 690 ถูก2ตัว 90 ต่อมางวดวันที่ 1 มิถุนา ทั้ง2ซองมีเลขคู่2ตัวบนชนกันที่ 63 64 15 93 94 83 84 ตัดด้วยเลขเด่น10หน่วยใบเขียวเด่น3เหลือเลข 63 93 83 กลับตัวด้วยจะได้ 63 93 83 36 39 และ 38 ตัดด้วยเลขเด่นหลักหน่วย 3 กับ 5 ได้เลข 63 93 83 ผลรางวัลออก 593 ถูก2ตัว 93 ต่อมางวดวันที่ 16 มิถุนายน ทั้ง2ซองมีเลขคู่ 2 ตัวบน ชนกันที่เลข 73 15 05 65 ตัดด้วยเลขเด่น 10 หน่วยใบเขียว เด่นเลข 4 เลขที่เหลือจากการตัดไม่มี ข้ามไปงวด 1 กรกฎาคมกันต่อเลยค่ะ งวด 1 กรกฎาคมทั้ง2ซองมีเลขคู่ 2 ตัวบน ชนกันที่เลข 03 08 53 58 ตัดด้วยเลขเด่น 10 หน่วยบนใบเขียว เด่นเลข 0 เหลือเลข 03 08 กลับตัวด้วยจะได้ 03 30 08 80 ตัดด้วยเลขเด่นหลักหน่วย 3 4 7 ได้เลข 03 หางเดียว ผลรางวัลออก 503 ถูก 2 ตัว 03 ต่อมางวด 16 กรกฎาคมทั้ง2ซองมีเลขคู่ 2 ตัวบน ชนกันที่ 57 58 56 07 08 06 37 38 36 ตัดด้วยเลขเด่น 10 หน่วยบนใบเขียว เด่นเลข 6 เหลือเลข 56 06 36 กลับตัวด้วยจะได้ 56 65 06 60 36 และ 63 ตัดด้วยเลขเด่นหลักหน่วยเลข 6 ได้เลข 56 06 และ 36 ผลรางวัลออก 336 ถูก 2 ตัว 36 ต่อมางวดวันที่ 1 สิงหาคม ทั้ง2ซองมีเลขคู่ 2 ตัวบน ชนกันที่ 38 31 60 48 41 ตัดด้วยเลขเด่น 10 หน่วยบนใบเขียว เด่นเลข 4 เหลือเลข 48 กับ 41 ต้องกลับตัวด้วยจะได้ 48 84 41 14 ตัดด้วยเลขเด่นหลักหน่วย 1 กับ 2 ได้เลข 41 หางเดียว ผลรางวัลออก 041 ถูก 2 ตัว 41 ทีนี้ก็มาถึงงวดนี้กันแล้วนะคะ งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2567 ทั้งสองซองมีเลขคู่ 2 ตัวบน ชนกันที่เลข 02 09 32 39 และ 81 ตัดด้วยเลขเด่น 10 หน่วยบนใบเขียว เด่นเลข 0 เหลือเลข 02 กับ 09 ต้องกลับตัวด้วยจะได้ 02 20 09 90 ตัดด้วยเลขเด่นหลักหน่วย 0 กับ 8 ได้เลข 20 กับ 90 คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC แคปหน้าจอไว้เทียบกับเลขที่ชอบดูนะคะ มีเลขชนกันกับที่ทีมงานสรุปโค้งสุดท้ายใน EP ที่ 14 ชนกันที่ 20 คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ท้ายคลิปนี้แอดมินอยากจะบอกว่าแอดมินและทีมงานได้อ่านคอมเมนต์ของทุกๆคอมเมนต์ทุกๆคนที่ส่งกันเข้ามานะคะ มี FC บางคนบอกว่าข้อมูลเยอะมาก จริงๆแล้วมีมากกว่าที่ลงในช่องอีกเยอะเลยค่ะ ที่เอามาลงคือส่วนที่คัดมาแล้ว เอามาแบ่งปันให้กับท่านที่ต้องการข้อมูลนำไปวิเคราะห์ด้วยตัวเองค่ะ เลือกเอาสูตรที่ชอบไปใช้นะคะ และทีมงานก็ได้ทำสรุปให้ในคลิปสรุปโค้งสุดท้าย มีเลขวิ่งบนตัวเด่น ตัวรอง มีเลขคู่ 2 ตัวบน 3 ตัวบน และเลขท้าย 2 ตัว บังเอิญว่าถ้าลงรายละเอียดลึกๆ จะเสี่ยงกับกฎระเบียบของ YouTube ค่ะ ในส่วนของตัวหนังสือเล็กก็พยายามปรับอยู่นะคะ สุดท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ แอดมินอาจจะไม่ได้ตอบ แต่ก็อ่านอยู่ทุกคอมเมนต์นะคะ และก็ขอขอบคุณอีกครั้ง แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ